ฮะ
ทำอะไรคะ
ดู ดู ชา ชู ไม่ตาโฟโต้
ทำอะไรเนี่ย นะ
เอาต่อเล่นอยู่ท้องดีกว่า
เอาเข้าท้องทำไมคะ โอ้โห
โอ้โห น้องตัวใหญ่มาก
เอา ทำไมจะเป็นคุณแม่เหรอ ฮะทำอะไรเนี่ยเล่นอะไรคนเดียว จะเล่นน้องเหรอ อืม
กับ สติ๊กเกอร์น้อง
โอเค
เอ็มมามีตอนเล่น ชอบ ไป เซ อันเป็นน้องนะ
ใครเป็นน้อง
มาม่าเป็นน้อง
ไม่เอาหรอก
อ๋อ Yeah.
เล่นอะไรลินรื้อออกทำไมคะ
เอา
รื้อออกแล้วรื้อ น้องรื้อออกลองเก็บด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ มามี I love you. Yes, you.
อ่ะลงมาข้างล่างก่อนค่ะลงมาข้างล่าง ลิน ลงมาข้างล่างก่อนค่ะ
Yeah. Yes, mommy, you have robot. Dr. Dick O.
เจสลิน โอ้โห โอ้ไม่นอนกับเบบี
Yeah. I see. I think you go see.
เก็บกระเป๋าไปไหนคะ
Sa.
โอ้ยจะเก็บกระเป๋าไปไหนอีกแล้วเนี่ย
Elsa. Baby. Babies. Darling. Blue. Bio. Cookie. Beauty. Lovely. It's you.
เอาบ๊ายบายก่อนค่ะบาย
Baby. Bye bye.